สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรากลับกลับมาเกม Stardew Valley ใน part ที่ แปด นะครับผม ใช่แหละ part ที่ แปด ถูกต้อง แล้ววันนี้เราอยู่กับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ของฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนก็ใกล้จะต้อนรับเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะ แล้วก็ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยกำลังจะตุยกันแล้ว เนี่ยผมโรบินคาดว่าพรุ่งนี้เสร็จนะครับผมไป แล้วในวันนี้เราจะทำอะไรกันดีอ่ะผมว่าเราไปตังค์อยู่อยู่ที่ สามพัน ใช่ปะ นั่นเราก็มาแล้ว ผมจะเอาที่ขุดไปอัปเกรดดีกว่าอ่า ช่วงนี้เราจะได้เริ่มอัปเกรดที่ขุดบ้างแล้วนะครับผม คือผมบอกก่อนว่าเกมนี้ผมอาจจะไม่มีไปเล่นแบบนอกรอบนะ ก็จะอัดให้แบบว่าเออเนี่ย ว่าเราเล่น คือเราอัดลงทุกวันแหละนะครับผม แต่ว่าเราจะไม่มีไปเล่นนอกรอบนะว่า เอ้ย พอมาภาคต่อไปผมไปแอบเล่นนอกรอบไหม ไม่ครับ มันไม่ใช่เกมอื่นนะ <laughs> เกมอื่นมัน อย่าง Minecraft แบบไปเล่นนอกรอบอะโอเคได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าอย่างเกมแบบปลูกผักผมว่า ก็ทนดูหน่อยแล้วกัน ถ้าใครอยากเห็นแบบว่าเอ้ยทุกวันเนี้ย ชาวไร่ปูนเนี่ยทำอะไรบ้างก็ อัดแม่งทุกวันเลย คือมันเล่นเพลินได้เพราะตัว mod นะผม ต้องขอบคุณ mod จริงๆนะที่ทำให้ ผมเล่นเพลินนะผม อ่ะพูดมากแล้วมารดน้ำต้นไม้ดีกว่า ก็ในวันนี้นะครับ ก็ยังตกปลาอยู่เหมือนเดิม เพราะว่า เราไม่สามารถลงทำได้ เพราะเราต้องไปอัพที่ขุดใช้เงินประมาณ สองพันห้าร้อย นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สองพันห้าร้อย นะผม เดือนหน้าฤดูร้อนนะครับ ก็จะปลูกเมลอน ซึ่งเราต้องทำเมลอนให้ได้ดาวทอง คือทำให้เสร็จภายในปีเดียวเลย จะต้องเสียเวลาทำอีกปีหน้านะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะพบปะประชาชนด้วยนะผมนะ ก็วันนี้ไปหาใครดีอะ ไหนเราจะไปตกปลาก็ไปหาลุง เหมือนเดิม คือ ช่วงต้นเนี่ยผมจะตกปลาเยอะหน่อย เดี๋ยวหลังๆมาถ้าเงินเริ่มเยอะก็ไม่ต้องไปตกปลาอะไรขนาดนั้นนะผม เออ อ่ะ เอาไปตกปลาไปด้วย คืออันดับแรกเนี่ยเราเอาที่ขุดมาไปอัพก่อนเลย เพราะว่ามันสำคัญมาก วันนี้มีคนขายหนังสือมานะผมนะ แล้วก็ ต้องใช้ โจจ้าโคล่าสำหรับโปรเจกต์ที่ฉันกำลังอยู่ แซม อ๋อ เราต้องซื้อน้ำโจจ้ามานะผม ฉันรักสัตว์นะคุณปูน ถ้าเธอดูแลสัตว์ของเธอดีแล้วก็ ฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้แน่นอน ครับผม ไปทักทายพี่น้องประชาชนหน่อยครับ ไหนสิ ฉันได้ของมาตุนไว้ที่ร้านฉันอีกเพียบเลยล่ะ บีแอร์มีแต่ของดีๆขายเต็มไปหมดทั้งนั้นเลยอ่ะ เราสามารถซื้อกระเป๋าในราคาที่ สองพัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อ พรุ่งนี้มาซื้อ ยังไม่ได้เอาของให้ บีแอร์เลย บีแอร์อุตส่าห์แบบซื้อพวก ไอ้นี่ให้ โอ้ย โคโรไลเข้าบ้านไปแล้ว เข้า เข้าไปในห้อง โอ้ไงกำลังพักจากงานทำงานอยู่เหรอ ใช่ แคโรไลน์เขาเข้าไปในบ้านของเขาแหละ ไม่ใช่บ้านเดี๋ยวเป็นห้อง ห้องปลูก อ่า ใบชา ในคลินิกแห่งนี้พวกเราขาย ขายยาที่ไม่ต้องใช้ใบสั่งยา อย่าลังเลที่จะเข้ามา ถ้าคุณรู้สึกไม่สบาย ผมรู้ว่าการเป็นชาวไร่เป็นงานที่หนักหนามาก อย่าหักโหมล่ะครับ ครับผม นะ เรามาพบกับลุงข้างบ้านนะครับผม ไม่ลืมที่จะลุงข้างบ้าน นี่เป็นฤดูกาลที่ดีที่จะเริ่มคิดเรื่องการเพาะปลูกกันแล้ว แม้แต่สำหรับคนที่ไม่ใช่ชาวไร่อย่างเราก็เถอะ ภูเขาแห่งขึ้นชื่อในเรื่องการผลิตดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิที่ดีที่สุดครับ ตรงนี้มีบ่อ อ่ะตกแล้วกันข้างๆลุงข้างบ้านแหละ คือถ้ามีบ่อนะมีโอกาสได้ปลาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเออ คือเราต้องซื้อเบ็ดแล้วนี่หว่าผมว่าต้องอัปเกรดเบ็ดละเนื่องจากว่าเบ็ดเรามัน ธรรมดาแล้วเกินไป sunfish ก็เอาไปใส่ใน bundle ได้ ข้อมูลปลาผมต้องดูในวิกิพีเดียนะไม่รู้ไม่รู้ว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง ไม่มีของมีของ แหมของมันรอซื้ออู้หูไม่ทัน ผมช้าไปนิดนึงไม่เป็นไร แต่น่าจะได้ของขยะมั้งที่ตกไปอ่ะ โอเค อ่ะหมดแล้วครับตรงนี้ช่างครับ แม่นแล้วฉันเป็นช่างตีเหล็ก พ่อฉันก็เป็นช่างตีเหล็กเหมือนกัน ส่วนปู่ของฉันก็เหมือนกัน ฉันว่าเธอเดาไม่ถูกแน่ ว่าปู่ทวดฉันทำอาชีพอะไรเจ้าโง่จอมประชดประชันต้องช่างเป็นช่างตีเหล็กดิวะ เธอรู้ได้ยังไงเนี่ยเอ้าแน่นอนก็พ่อกูเป็นช่างลูกก็เป็นช่างปู่ก็ต้องเป็นช่างดิครับเออ ถังขยะเราอัพได้ผมนะคือถ้าเกิดสมมติว่าเราอัพถังขยะเนี่ยเอาของที่ไม่จำเป็นเนี่ยขายทิ้งได้แต่ว่าจะได้กำไรคืนมาสิบห้าเซนต์อัพเป็นขั้นม่วงก็มาหกสิบเปอร์เซ็นต์เลย อ่ะเราอัพนี่ไปครับผมนะ ขอบคุณฉันจะเริ่มทำให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ในอีก สองสาม วันน่าจะพร้อมใช้งานครับผม เราเอาที่กูไปอัปเกรดแล้วนะก็น่าจะสองวันก็ น่าจะวัน ยี่สิบห้าพอดีครับไม่งั้นยี่สิบห้าก็วันยี่สิบหกอุ้ยมาเกิด วี แอร์ด้วยก็เดี๋ยวเข้ามากันไปร้านกั๊กก่อนเพราะว่าร้านกั๊กมันมีตู้กดน้ำครับเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้แซมหน่อย สิบห้าบาท โอเค ได้ละโจจ้าเศษขยะด้วย นะผม สวัสดีโอ้คุณต้องการอะไรหรือเปล่าเนี่ย เปล่าครับ แค่มาทักทายเฉยๆว่าไง ฉันเคยเล่นเป็นกองหลังในทีมรวมดาราที่โรงเรียนน่ะรู้เปล่านี่พูดจริงนะเห็นดาวบนแจ็คเก็ตของฉันไหมล่ะ นี่เป็นหลักฐานชั้นดีเลยอ่ะสวัสดีครับ แหมช่างเป็นวันที่ดีจริงๆเอ้า เออฉันไม่ใช่คนช่างคุยหรอกโดยเฉพาะกับคนแปลกหน้านะนะอย่าถือสากันแล้วกันเขามองว่าเราเป็นคนแปลกหน้ามันไม่เข้าใจเลยอ่ะ นะครับผม เราไปหาเราอาจจะคุยไม่หมดนะเออ เราไปร้านหนังสือใช่ ร้านหนังสืออยู่ฝั่งขวาซึ่งเดี๋ยวเราไปร้านโจจ้าก่อน ชีวิตที่ดีกว่ากับร้านโจจ้าซึ่งแซมอันนี้ใครครับ อ๋อ มีเมล็ดขายด้วยซึ่งน่าจะแพงนะครับผมใช่ป้าแพม เออหัวฉันอ่ะ เนี่ยไอตัวมันเนี่ยไอตัวต้นการ ยินดีต้อนรับสู่โจจ้า วันนี้คุณเป็นไงบ้าง ตอนนี้คุณสามารถเป็นสมาชิกของเราได้แล้ว การเป็นสมาชิกของโจจ้า คุณจะสามารถทำให้ชุมชนเกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ บุคลากรผู้เสียสละของเราจะช่วยปรับปรุงชุมชนด้วยการจ่ายค่าธรรมเนียมแน่นอนอยู่แล้ว โอ้ และก็อีกอย่างหนึ่ง นายกเทศมนตรีเลวิตสัญญากับเราว่าถ้ามีใครก็ตามมาร่วมกับเรา เขาจะยอมให้เราเปลี่ยนศูนย์ชุมชนเก่าๆหลังนั้น ให้เป็นโกดังสินค้าของโจจ้า มันพิเศษมากเลยใช่ไหมล่ะ ค่าสมัครสมาชิกห้าพันว่าไง ไม่ครับ ผมไม่ผมไม่ร่วมหรอก ถ้าผมร่วมเนี่ย ผมบอกเลยว่าแย่มากๆ กำลังทำงานไม่สนใจ โอเค นี่ อ่ะ ให้ของไป เฮ้ย ขอบใจล้านครั้งเลยนะปูน ฉันน่าจะรู้ว่าเธอต้องเป็นคนที่รับงานนี้แน่นอน เปล่า ทำ quest เฉยๆ ร้านหนังสือมันอยู่บน มันอยู่บนเนินเนี่ย มันอยู่นี่แล้วไม่ได้เอาที่ขุดมาเอา เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นไงนี่ครับ ร้านหนังสือ ก็น่าจะเป็นพวก อ่า ให้พวก buff ทักษะพวกนี้ครับผมนะ แต่ว่าราคาก็จะแพงหน่อย ก็ไม่เป็นไร ก็ผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ แต่ที่สำคัญคือเราได้ตกปลาตรงนี้ดีกว่า ตกปลาอะไรแล้วกันนะ ถ้างั้นนะ ตกปลาข้างอาบิเกลแล้วกัน ดูดิมันจะได้ปลาไหม โอ้โห ได้ก้อนขยะมาได้หนึ่งอันเลย โอเค ปลานี้เดี๋ยว อันนี้น่าจะไปมันเป็นปลากระพงปากเล็ก เออ ไม่ไม่น่าไม่น่าได้แล้ว เดี๋ยวไปทะเลก็ได้ เมื่อไหร่ที่เจอกับปัญหาทางเทคนิค ฉันมักจะออกไปเดินเล่น แล้วมันก็จะแปลกดีนะ ที่พอได้รับบรรยากาศก็ช่วยให้ฉันผ่อนคลาย การดูแลรักษาบ้านเป็นเรื่องที่ยาก แต่ก็ต้องมีใครสักคนต้องทำมัน ใช่ไหมล่ะ ครับ ฉันไม่อยากให้แอบบี้ใช้เวลาอยู่ในห้องเลย ฉันได้บอกเธอหรือยังว่าเฮลี่กับฉันเป็นพี่น้องกัน แปลกเนาะว่าไหมอ่ะ วันดีน้อง ผมอยากเป็นเหมือนพี่ชายของผม เมื่อผมโตขึ้น โอเค บ๊ายบายฮะ ครับ ตัวผมยังใหม่กับเมืองนี้มากครับ แต่ก็รู้สึกเหมือนได้อยู่บ้านจริงๆแหละเลย ผมเพิ่งย้ายมาจากที่นี่ก่อนคุณแค่ปีเดียวเองอ่ะ เอ้าเหรอ อ๋อครับ อืม ตกปลาไปถ้างั้น รับปลาก็ไม่กิน อืม โอ้โหแล้วได้ไหมแล้วได้ขยะมาด้วย อืม ตรงไหนอะมีบอกก็เอาหมดอะตอนเนี้ย เนี่ยมาเนี่ยไอ้ซันฟิตอะ ก็ แง่แล้ววันนี้ไม่ได้ทำอะไรมากมาย ง่ายชาวไร่กับ อ๋อ วันนี้ต้นไม้ดูสวยนะว่าไหม แล้วเธอทำไมถึงมาเป็นชาวไร่ล่ะ ฉันอยากมีเงินเก็บเยอะๆน่ะเพราะมันสมจริงมากกว่าการใช้ชีวิตในเมือง แค่อยากเดินตามรอยปู่น่ะฉันแค่อยากอยากหนีจากชีวิตเดิมๆเราต้องตอบแบบความจริงครับผมตามรอยปู่ ดูน่าชื่นชมจริงๆเลยนะที่เคารพนับถือคุณปู่แบบนั้นน่ะปู่เป็นคนนี่ไงคอยให้กำลังใจผมอ่าซันฟิตอยู่นี่ครับผม ไป เรียบร้อยครับผมก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้โอเคตก พอเราได้ของแล้วก็เอาไปขายครับผมนะนั่นก็ไม่มีแล้ววันนี้ นอนกันดีกว่า ไปครับนอน แล้วเหมือนคอกสัตว์เสร็จแล้วหรือเปล่าใช่ครับผมนะคอกสัตว์เสร็จแล้วผมนะ โอเคสวัสดีปูนานแล้วตั้งแต่แม่ได้ยินข่าวจากลูกบางสิ่งที่ นั่นอาจจะทำให้ลูกลูกเหมือนได้กลับบ้านแล้วคิดถึงลูกมากๆรักแม่ปลอแม่เจอซองเงินที่ปู่ทิ้งไว้ด้วยนะอุ้ยได้เงินห้าพันเอ้ยห้าร้อย โอ้ขอโทษทีลายมือฉันแย่ไปหน่อยฉันทำแท่งโลหะเหลือน่ะฉันคิดว่าคุณน่าจะต้องใช้การมันนะ โอเคขอบคุณครับอ้าวมีอีกเหรอเนี่ย พรุ่งนี้พวกเราทุกๆคนได้รับเชิญในเทศกาลระบำดอกไม้ถ้าเธออยากหาคู่ใจที่ต้องเต้นรำกับเธองานเต้นรำจัดอยู่ที่ป่าทางตะวันตกของเมืองมาระหว่างเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองถ้าเธอสนใจนายกเทศมนตรีอ๋อเฮ้ยหาคู่เต้นมาผมยังไม่มีคู่ว่ะผมกำลังแบบ นะยังไม่มีคู่ครับผมก็เป็น หนุ่มชาวไร่โสดอยู่อ่า นะครับผม โอ้วันเก็บเกี่ยว โอเคตอนนี้เล้าไก่เราได้แล้วผู้ชมก็ นี่แหละ ได้เล้าไก่แล้วแต่รู้สึกว่าเราจะยังไม่ได้เลี้ยงไก่วันนี้นะเพราะว่า มานีออกกำลังกายครับผมใช่เป็นเรื่องที่เศร้านะครับผมนี่ครับ เอ้าน้ำหมด ที่ขุดก็น่าเสร็จน่าจะไม่ใช่พรุ่งนี้ครับเพราะว่าพรุ่งนี้มันกิจกรรมระบำดอกไม้ครับผม น่าจะยี่สิบห้าแหละอย่างที่ผมบอก เพราะว่าถ้าเป็นพวกเทศกาลอะไรมันมันจะเว้นใช่มันจะเป็นไปวันหนึ่ง แต่อันนี้เราได้พวก ได้ฟาร์มไก่แล้วเราก็จะซื้อมาแล้วสองตัว ให้ดีเนี่ยไก่เนี่ยให้ได้เป็นแบบว่าคนละสีนะจะได้แบบว่าถ้าเกิดได้เป็นสีเดียวกันเนี่ยเอาชิบหายเลยทีนี้แบบว่า มันจะมันไม่มีโอกาสทำลูกได้ไงอืม นี่เราตกปลาสิ เอ้าเบ็ดเราไปไหนวะ <laughs> อยู่ในกล่องนี้แน่เลย เบ็ดอยู่นี่ปะ เออผมใส่ผิดโทษทีซื้อกระเป๋าดีปะวะผมว่าเอากระเป๋าก่อน โอ้ยร้านแม่งเปิดเก้าโมง เร็วครับเร็วครับเร็วครับเร็ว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 โอเคเก้าโมงครับไป สวัสดี บี เอ ผมมาซื้อกระเป๋าครับผม โอเคตอนนี้ตังเราเหลือเจ็ดร้อยครับเดี๋ยวตกปลาเพิ่มกันไม่ว่ายังไงผมก็จะเปิดร้านต่อไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่มอลลี่กับพวกจะต้องมาลากผมออกไปจากเคาน์เตอร์ทั้งและกรีดร้องอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะพรุ่งนี้มีเทศกาลระบำดอกไม้เรื่องเต้นน่ะไม่เกี่ยงหรอกนะแต่ทำไมต้องให้ฉันใส่ชุดเดรสสีขาวโง่ๆด้วยล่ะอ้าวกับดักปลาเราไม่ได้ใช้เลย มา อ๋อต้องกินซุปหน่อยแล้วกันนักตกปลาที่แท้จริงต้องเคารพผืนน้ำนะอย่าลืมเชียวล่ะวันนี้มีดวงด้วยครับก็ได้ปลากินแน่นอน โอเค เริ่ม แหมแล้วปลาก็ไปกินเหยื่อออกมาแล้วพูดไปก็มาเลย เอา ไอ้เหี้ยปลามีสับขาหลอกด้วย ไป อ่ะผมจะยืน เอ เอฟ เค มาสักพักนะผู้ชมเดี๋ยวผมจะ speed คลิปแล้วก็จะตัดช่วงที่ มันตกเรียบร้อยแล้วโอเคไป ตอนนี้เราตกปลาประมาณก็ใช้เวลานานนะคือเราตกปลาแบบเพลินมากเลยแต่ผมงงว่าผมตกมาสักพักเนี่ยผมยังไม่ได้ปลาปลาไหลเลยอ่ะ มันไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ โอเค พอแล้วครับวันนี้ก็ตกปลามาได้เยอะพอสมควรนะครับผม ไม่รู้ละ ก็หวังว่าจะขายได้ วิน่าจะกินขาดอยู่นะวันนี้ หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง เดี๋ยวพวกทรงสไลด์ก็เก็บไว้ครับเราไม่เอาไปขายหรอกเพราะว่า มันนี่ไง ใช้ทำประโยชน์ได้ ของถือว่าต้องทำเพิ่มแล้วรู้สึกมันจะเต็มแล้วนะ เออ อ่ะโอเคครับผมมามาดูตังค์ที่ได้อะไร อ่ะไปครับ เลเวลเจ็ดแล้วผมนะ โอ้ตกปลาแบบ ไม่นิ่งไม่นอน ระบำดอกไม้ผู้ชม เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวโอเค อันนี้เก็บได้เลย อันนี้ดอกไม้ ดอกไม้นี้เอาเอาไปขายได้เอาไปกินกินได้ด้วยเหรอเอ๊ะไม่รู้งานเนี่ย ผักคะน้าสิบเอ็ดอัน กล่องเต็มแล้วครับผู้ชม แต่ต้องได้ทำกล่องเพิ่มนะ อืมมันเต็มแล้วเด็ก โอเค อันนี้โตอีกวันสองวันเนาะก็ กำลังคิดว่าจะเร่งมันดีไหมเพราะว่ามันใกล้จะหมดฤดูมันละ โอเคเดี๋ยวผมลด ประมาณหนึ่ง เดี๋ยวเราซื้อเบ็ดตกปลาได้แล้วผู้ชมแล้วก็เดี๋ยววันพฤหัสดูเล้าไก่งานมันเริ่มกี่โมงนะมันเริ่มเก้าโมงถึงบ่ายสองใช่ไหม เพราะงั้นเราก็ไม่ต้องรีบครับเพราะว่าพอเราเข้าในการเกมมันจะพอสให้ นะผม เอาขวานมา จะตัดมาหน่อยแล้วกันทั้งนั้นนะ ดูดวงวันนี้ครับพรุ่งนี้มีเมฆปกคลุมบางส่วนพร้อมกับสายลมอ่อนๆนะครับผม ดูดวงประจำวันนี้ก็ซื้อกลางๆแล้วก็อาหารฉายซ้ำอีกแล้วผมนะก็ ดูไปแล้วแหละ พอดีว่าไม่มีหีบละ เดี๋ยวลอง เบื้องต้นเนี่ยเราเอาของ เล็กๆน้อยๆเนี่ยอัพไปก่อนเออ เรารู้สึกว่าเรา ถ้าเกิดเราอัพได้อัพขวานเป็น copper เราจะได้ขุดอ่า ท่อน hard เนี่ยท่อนไม้ใหญ่ครับผมจะได้ ตัดได้เป็น hardwood จะได้ไปทำอย่างอื่นได้บ้างแหละนะครับผม เออรู้สึกว่าผมเหมือนรู้สึกว่าผมจะลง mod รถแทรกเตอร์แล้วเออ mod รถแทรกเตอร์แต่ว่า ยังคิดอยู่ว่าจะใช้มันดีหรือเปล่า นะครับผม เออ แล้วก็ตัดไป ตัดให้มันเหนื่อยเลยเพราะว่ามัน ก็มัน เฮ้ย ได้หนังสือมาครับผม เรียนรู้ไปเลยโอเค หนังสือเนี่ยดีครับ ตอนนี้เทศกาลระบำดอกไม้เริ่มแล้วนะครับผมนะมาดูเทศกาลระบำดอกไม้กันดีกว่าผู้ชม ไปครับ มา เอ๊ะปกติต้นไม้นี่มันไม่มีไม่ใช่เหรอวะ ไหนดูซิระบำดอกไม้มันเป็นยังไง โอ้บีแอร์ตอนนี้บีแอร์น่าจะขังขังร้านแล้ว <laughs> มีพวกดอกไม้มาขายแล้วมีอ่าหุ่นไล่กานะผมจากห้าจากห้าห้าจากแปดอะไรวะ ของตกแต่งผมก็ไม่ตกแต่งหรอกขี้เกียจ อู้ฉันอิ่มพุงกลางเลยเฮ้เธอลองเยลลี่สีแดงหรือยังเนี่ย เอมิลี่จะมาเต้นรำกับฉันไหมนะไม่รู้สิ ฉันสวมเสื้อตัวโปรดเพื่องานเต้นรำเลยนะเนี่ยเรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ ว่าไงปูนดีใจที่ได้เจอเธอครับผม ฉันควรเอาเบ็ดตกปลามาด้วยเนี่ย เออ เบ็ดตกปลาควรเอามาตก นี่แหละคือชีวิตละเจ้าเด็กน้อย วัยหวานๆที่กำลังไหลอากาศอุ่นๆ นี่ฉันพูดถึงเรื่องวัยได้ยังไงเนี่ย ฤดูจับกบกำลังจะเริ่มแล้วนะ รู้เลยไหม ฉันยอมรับฉันชอบดอกไม้จริงๆ โอ้ย <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ช่างมันเถอะ ฉันเกลียดการเต้นรำต่อหน้าคนอื่นมันดูอายมากเลยอ่ะ อืม ซอสนี้อร่อยสุดๆไปเลย การเต้นรำฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเป็นพิธีกรรมแบบโบราณเลยนะ เธอจะมาเต้นรำไหมวันนี้หึ โลวิน อ่า อากาศช่างหอมหวนไปด้วยกลิ่นดอกไม้ ใครยังไม่ได้คุย ฉันอยากให้บีแอร์ได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวบ้าง คุยไปแล้ว ฉันชอบการเต้นรำคนนี้ดูเกรงไปนิด แต่ก็ถูกใจคนแก่ๆนั่นแหละ ฉันกังวลจัง ผมกำลังรวบรวมความกล้าหาญเพื่อที่จะขอใครสักคนเต้นรำด้วยแล้วครับ โอ้ สวัสดี ดีใจที่คุยกับฉันนะ ฤดูใบไม้ผลิจะจบลงแล้ว น่าเสียดายจัง ความรักรออยู่ในกลางอากาศและฉันยังโสด มานีดูดีนะวันนี้ ฉันกำลังฝึกการเต้นรำอยู่ มันต้องสมสมบูรณ์แน่นอน ฉันกำลังเพลินไปกับวิวทิวทัศน์น่ะ อีอี ไม่ยุติธรรมเลย ทำไมผมเป็นราชินีดอกไม้ไม่ได้นะ สักวันหนึ่งหนูจะเป็นราชินีดอกไม้ให้ได้ ฉันจัดดอกไม้พวกนี้เป็นอาทิตย์เลยนะ ชอบไหมล่ะ ชอบครับ ดอกไม้เหรอ ฉันแทบไม่เห็นมันพวกมันเลยอะ เอาล่ะ เริ่มเต้นรำเลยไหม อ่ะ อันนี้บอกก่อนนะว่าชุดพวกเนี้ยมาเป็นมอดของฤดูซีซั่นนะผม ก็ตามสภาพ เออ อ่ะ เริ่มเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวซีซั่นหน้าชุดมันก็จะเปลี่ยนด้วย เออ เปลี่ยนหมดเลยครับ มา ผมไม่เต้นครับ ผมจะดูเขาเต้นครับ เออ เมาส์อยู่หน้าจออย่างเงี้ย จะ จะไปทำไอ้ปก หนึ่งในหกคนนี้เลือกก่อน เอาใคร <laughs> นะครับ คนอื่นเขา คนอื่นเขาแต่งชุดแบบ ชุดน้ำเงิน ชุดขาว ผมไม่ยังเป็นชุดชาวไร่เขาคิดเอาอะ จะบีแอร์ก็คนหนึ่ง เออ <laughs> เข้าธีม มันน่าอายนะ เย่ โอเค จบครับ แค่นี้ครับ กิจกรรมระบำ กิจกรรมระบำดอกไม้ครับ นี่มันสนุกจริงๆ แต่ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วแหละ โอเค กลับบ้าน พี่ชาย โอเค พับจอ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ครับกล่องนิดนึง พอดีว่ากล่องเราหมดแล้ว แล้วก็น้องแมวก็หลับอยู่ณตอนนี้ รู้สึกว่าต้องใช้ไฟเบอร์ประมาณ ยี่สิบ ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ครับผม ถูกละ แล้วก็ถ่านอีกหนึ่งใช่ไหม ผมจะทำที่เก็บของแล้ว เพราะว่า ของมันเริ่ม เยอะแล้วครับผม เอาถ่านมาหนึ่งก้อน โอเค เอ้า กูทำกล่อง กูไม่ได้ทำหุ่นไลกา เออ บ้าบอ <laughs> กูลืม สีม่วง เก็บ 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 อืม ใส่ผิดอัน โอเค สำหรับค่ำคืนนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม ก็ part หน้าก็จะได้เห็นไก่แล้ว แล้วก็ พร้อมลงถ้ำหาของบาบาบา โอเคครับ ไป แล้วเจอกัน part ที่เก้าครับผม สวัสดีครับ อ้าว เลือกก่อน คนเลี้ยงสัตว์เพิ่มผลิตภัณฑ์ราคามากขึ้นกับเพิ่มราคาพืช สิบเปอร์เซ็นต์ เอาพืชสิวะ โอเค ไป